สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ พวกเรามาจากวงสี่ไฮนะครับ วันนี้พี่อะตอมกำลังไปบัฟอยู่นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนมานะครับ ดูหน้าชัดครับ นี่ณเดชน์คุกิมิยะนะครับ อันนี้พี่ณเดชน์ อายิโนโมโตะนะครับ
อายุต่อ
เด็ก ถาปัจจุฬานะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะเด็กสถาปัตย์จุฬานะครับ
สวัสดีครับ
คณะสาขาอะไรครับ
แลนด์สเคป
Landscape นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาร้องเพลงเพลงหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนน่าจะร้องกันได้นะครับกรุณาฟังให้จบนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ มาขึ้นหนึ่งสองสามอ้าว มีเวลาสัก2-3 นาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสามคำ มีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆ แค่ที่มันสำคัญจริงๆ ขึ้นดิ
การุณาฟัง ฟัง
ฉันให้จบ จบ จบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งอ้าวหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อ้าวอยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่แค่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลย จะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ อ้าวเก็บมันนานมากใจ ได้อย่างนี้ก็เพราะคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า มีแฟนยัง แต่ก็น่าเกินห้ามใจที่รักมากกว่า ห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้า อย่าเพิ่งหาว่าฉัน มากมาย กรุณาฟังฟังฉันให้จบ จบ จบ แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งอ้าวณเดชน์
หลับตา ลงยังเห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
ไม่รู้จะทำยังไงอ้าว อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่ถ้ายังไม่มีผู้ใดใน การตรงนี้บอกฉันเลย จะคิดยังไงกับฉันก็แล้วแต่เธอ
แต่ดิ
เฮ้ยเหนื่อยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ